สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ คลิปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับแนวทางชุดตัวเลขดับตัวเลขเด่นนะครับนะครับเป็นแนวทางของแอดหมูป่านะครับ ก็หรือทีมงานของเฮียโกนะครับเมื่อก่อนใช้ชื่อเฮียโกนะครับตอนหลังนี่เปลี่ยนมาเป็นแอดหมูป่า ก็เริ่มที่เลขดับหลักสิบบนปลาบ่อนะครับ ก็ลองดูนะครับปลาบ่อปลาคอเนี่ยนะนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยให้หนึ่งดับนะครับก็ผ่านงวดนี้ ดับหลักสิบบนสูตรนี้นะครับให้ดับที่เลขเก้า มาต่อที่แนวทางเลขดับหลักสิบบนปูนานะครับงวดที่ผ่านมานี่ ให้ศูนย์ดับก็ผ่านนะครับงวดนี้ดับหลักสิบบนปูนาครับแนวทาง แอดหมูป่านะครับให้ดับหลักสิบบนที่เลขแปด มาดูดับหลักสิบบนปลาช่อนนะครับสองตัวเลขนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ให้สองกับแปดดับหลักสิบบนผ่านนะครับงวดนี้สองตัวเลขครับแนวทางทีมงานแอดหมูป่า แบ่งปันด้วยใจดับหลักสิบบนปลาช่อนครับสองตัวเลขสี่กับแปด มาดูดับหลักสิบบนหมาน้อยนะครับดับหลักสิบบนหมาน้อย งวดที่ผ่านมา ให้แปดดับหลักสิบบนผ่านนะครับงวดนี้ดับหลักสิบบนสูตรหมาน้อยนะครับ ให้ตัวเลขเจ็ดนะครับ ดับหลักสิบบน ดูสูตรดับหลักสิบบนอีกสูตรครับหลัก เลขดับหลักสิบบนน้องอ่างนะครับ งวดที่ผ่านมาให้สองดับก็ผ่านครับงวดนี้ดับหลักสิบบนน้องอ่างให้ดับที่เลขสาม มาต่อด้วยเลขดับเสียดายตังบนนะครับดับเฉพาะตัวตรงนะครับ เป็นคู่ดับนะครับ ก็คู่ดับบนนะครับจะมีสาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก หก แปด สอง แปด เก้า สี่ สี่ เจ็ด สอง หก ห้า และก็เก้า สี่ มาดูกันต่อกับแนวทางเลขดับหลักร้อยบนสูตรหมูป่านะครับ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับไม่มาหลักร้อยบนนะครับสองตัวเลขคือ หนึ่งกับสามนะครับ ดูอีกสูตรนะครับเลขดับหลักร้อยบนของแนวทางแอดหมูป่านะครับ สูตรดับหลักร้อยบนไก่แจ้สองตัวเลขนะครับคือสามกับห้า มาดูดับแต้มนะครับร้อยสิบหน่วยบนใบเหลืองสูตรนี้นะครับ สามตัวเลขนะครับดับแต้ม เมื่อที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับแต้มรวมแปด ให้ดับสอง สี่แล้วก็เจ็ดก็ผ่านครับงวดนี้ ดับแต้มร้อยสิบหน่วยบนใบเหลืองสูตรนี้นะครับแนวทางแอดหมูป่าครับสามตัวเลขคือสอง เจ็ดและก็เก้า มาดูการประกบคู่เลขดับแต้มนะครับร้อยสิบหน่วยบนนะครับ แนวทางแอดหมูป่านะครับประกบกับเจ้าอื่นๆนะครับ ก็ลองดูนะครับก็ ตัวเลขนะครับดับนะครับรวมก็จะเป็นเลขดับ มีอยู่ สามตัวเลขนะครับจากสี่สูตร ก็ดับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบนครับมีหนึ่งมีห้าและก็มีแปด มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยบนสูตรเสียดายตังสูตรนี้นะครับของแอดหมูป่า สิบหกสิงหาครับดับหลักร้อยบนเสียดายตังให้ดับเลขหก มาต่อกันด้วยเลขดับหลักสิบบนเสียดายตังนะครับแนวทางแอดหมูป่าอีก ก็ให้ดับเฉพาะหลักสิบบนนะครับ คือเลขสี่ มาต่อด้วยเลขดับหลักหน่วยบนเสียดายตังนะครับ แนวทางทีมงานแอดหมูป่านะครับอีกสูตรก็ให้เลขดับเฉพาะหลักหน่วยบนนะครับคือเลขห้า มาดูโดยสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางเลขดับหลักร้อยบนแอดหมูป่านะครับก็ไม่ว่าจะเป็นสูตร หมูป่าไก่แจ้นะครับดับหลักร้อยบนเสียดายตังค์นะครับก็จะรวบรวม ได้ทั้งหมดสี่ตัวเลขนะครับให้ดับหลักร้อยนะครับคือหนึ่ง สาม ห้าและก็หก ตัวเลขที่เหลือก็จะเป็นตัวเลขที่เหลือจากดับนะครับ นี่นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขดับหลักสิบบนแอดหมูป่านะครับ จากห้าสูตรนะครับก็จะได้ตัวเลขดับหลักสิบบนอยู่ห้าตัวเลข มีสาม สี่ เจ็ด แปดและก็เก้านะครับตัวเลขที่เหลือจากดับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าและก็หก ดูเลขดับไปแล้วก็ดูแนวทางเลขเด่นกันบ้างนะครับ จากสูตรนี้นะครับแนวทางแอดหมูป่าได้รวบรวมมาให้ดูนะครับก็หลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับชนกันอยู่ หกตัวเลขนะครับมีศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดและก็เก้านะครับถ้าลดหนึ่งสูตรนะครับก็จะเพิ่มเข้ามาคือสามกับห้า มาดูต่อชุดนี้นะครับดับหลักสิบบนกับ เด่นหลักหน่วยบนนะครับก็เอาตัวเลขที่เหลือจาก ดับหลักสิบบนมาประกบกับหลักหน่วยบนนะครับก็จะได้สองตัวบนตรงๆนะครับแนวทางแอดหมูป่า คู่สองตัวบนตรงๆนะครับก็จะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด สอง แปด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หรือจะมาดูแนวทางสองตัวบนตรงๆนะครับแอดหมูป่านะครับชุดนี้จะใช้ เลขเด่นนะครับเด่นหลักสิบบนกับเด่นหลักหน่วยบนมาประกบชุดให้นะครับ สองตรงสองตัวบนตรงๆนะครับชุดนี้ก็จะได้คู่ สองตัวบนมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด และก็เจ็ด เก้า มาดูแนวทาง เฮียโกชุดนี้นะครับเป็นเอาของ ต่อกฤษณะนะครับมาประกบกับเด่นล่างปีหกห้านะครับ ก็จะได้แนวทางสองตัวล่างตรงๆนะครับก็จะมีหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า หก เก้า และก็เจ็ด เก้า มาดูแนวทางของชวโรจน์นะครับ เด่นล่าง สูตรสองประกบกับเด่นล่างปีหกห้านะครับสองตัวล่างตรงๆนะครับก็ประกบคู่ก็จะได้หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ห้า สาม หก สาม และก็เจ็ด สาม มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกันกับแนวทาง เลขดับและก็ไปหาเลขเด่นหลักร้อยนะครับ ก็เริ่มจากเลขดับแนวทางแอดหมูป่านะครับก็จะมีสี่ตัวเลขดับหลักร้อยมีหนึ่ง สาม ห้าและก็หกนะครับ มาประกบชุดกับแนวทางของคนบนฟ้าพารวยให้หลักร้อยมา แปดตัวเลขนะครับมีเก้า หนึ่ง ห้า สาม หก สี่ แปด เจ็ด นะครับประกบคู่ชุดกับของแอดมุกนะครับหลักร้อยแอดมุกให้มีสอง ห้า แปด สาม หก เก้านะครับ หลักร้อยบนก็จะชนนะครับชนกันที่แปดกับเก้า ถ้าหลุดหนึ่งสูตรนะครับก็จะเหลือเพิ่มเพิ่มตัวเลขเข้ามานะครับไม่ใช่เหลือก็จะเพิ่มตัวเลขเข้ามาหลักร้อยก็จะมีสาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ด ก็เนี่ยนะครับเป็นแนวทางนำมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาตัดสินใจ เลือกหาตัวเลขที่ใช่ที่ชอบนะครับก็แค่นี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ